สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะพี่น้องคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ค่ะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่น้องคะมาดูวันที่ยี่สิบก่อนนะคะ เข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ยี่สิบนะคะจะให้เด่นรอบเช้าสามและสองนะคะบนมา ห้า สอง แปดล่างสี่ศูนย์นะคะ ตัวเด่นเข้าสองนะคะพี่น้อง เข้าคู่สองแปดนะคะเข้าบนนะคะ มาดู รอบบ่ายค่ะรอบบ่ายจะให้เด่นแปดและเจ็ดนะคะ บนมาเจ็ด แปด หนึ่งล่างแปด เจ็ดนะคะพี่น้องเข้าเข้าคู่แปด เจ็ดค่ะแปด หนึ่งจะไม่ไม่ได้จับคู่นะคะพี่น้องตัวเด่นเข้าทั้งเจ็ดและแปดค่ะ มาค่ะมาดูของวันที่ยี่สิบเอ็ดต่อเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ดธันวานะคะใจก็จะผลการออกรางวัลยี่สิบธันวามานะคะจะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะบนและล่างค่ะ บนห้า สอง แปดนะคะล่างสี่ศูนย์ค่ะ ห้าบวกสองบวกแปดบวกสี่นะคะพี่น้องได้สิบเก้าลบหนึ่งเหลือสิบแปดลบหนึ่งเหลือสิบเจ็ดนะคะจับตัวเด่นสองตัวค่ะ เด่นรอบเช้านะคะของหวยหุ้นนิเคอิวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นค่ะแปดนะคะจะชอบแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า แปดเจ็ดค่ะ มาดูเจ็ดนะคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดค่ะพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ค่ะ รอบบ่ายค่ะ รอบบ่ายนะคะใจก็เจอผลการออกรางวัลยี่สิบธันวารอบบ่ายมานะคะ บนและล่างค่ะบนเจ็ดแปดหนึ่งล่างแปดเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกแปดบวกหนึ่งบวกแปดบวกเจ็ดนะคะได้สามสิบเอ็ด ลบหนึ่งเหลือสามสิบนะคะลบหนึ่งเหลือยี่สิบเก้าค่ะ จับตัวเด่นสองตัวเหมือนเดิมค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่ศูนย์และเก้าค่ะ จับคู่ค่ะศูนย์นะคะจะมักศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ค่ะ เก้านะคะเก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า ค่ะประมาณนี้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะถ้าถ้าไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็วิ่งลูดก็ได้นะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะประมาณนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็จะขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ